ผ่อนเพียงเดือนละ 4,000 บาท ก็เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้กับ Honda City ปี 2013 รุ่น 1.5V คันนี้สภาพเป็นอย่างไร น่าใช้ไหม ไปดูกันดีกว่าครับ Honda City คันนี้นะครับนี่คือรถที่แบบว่าอเนกประสงค์มากๆเลยนะตอนป้ายแดงรุ่นนี้นะครับ 1.5V ปี 2013 เนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ 650,000 เลยนะแต่วันนี้ONE2AUTO นะครับขายประหยัดกว่าป้ายแดงได้ถึง 400,000 บาทเลยนะคันนี้นะครับสภาพสวยจริงๆนะฮะเรียกได้ว่าด้านหน้าไม่มีร่องรอยที่เป็นรอยด่างรอยชำรุดหรือว่ารอยหินกระเทาะเลยนะฮะกระจังหน้าสวยสมบูรณ์ไม่มีรอยแตกหักนะฮะแล้วก็สีโครเมียมเนี่ยสวยใสเลยโลโก้ S-Mark อยู่ครบสภาพเดิมเลยนะฮะกระจังหน้าหรือว่ากันชนด้านหน้าเนี่ยไม่มีรอยแตกหักนะฮะไฟหน้าแล้วก็ไฟตัดหมอกในรุ่นนี้นะครับอยู่ครบนะฮะคันนี้นะครับยังมีชุดแต่งรอบคันด้วยสเกิร์ตสปอยเลอร์อะไรอย่างเงี้ยครับไฟหน้านะครับตรงนี้นะฮะสวยไม่มีรอยหินกระเทาะเลยนะในรุ่น Honda City 1.5V ปี 2013 เนี่ยเขาจะมีทั้งไฟหน้าแล้วก็ไฟตัดหมอกมาให้นะครับนะถึงจะเป็นรุ่นนี้แล้วก็ที่สำคัญเป็นไฟฮาโลเจนทั้งคู่นะครับใครที่ต้องการใช้งานนะฮะคันนี้ก็เรียกได้ว่าอุปกรณ์ครบสภาพสวยครับคันนี้นะครับสภาพห้องเครื่องนะฮะเปิดขึ้นมาดูเลยสีแต้มอยู่ครบนะฮะแล้วก็น็อตฝากระโปรงเนี่ยไม่เคยขยับไม่เคยมีการทำสีฝากระโปรงด้านหน้ามาก่อนเลยนะแล้วก็คานตัวนี้นะครับสะอาดเรียบร้อยรายละเอียดอยู่ครบเลยนะเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร 120 แรงม้าจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 5 สปีดนะอัตราการเร่งดีแล้วก็ประหยัดน้ำมันได้ถึง 15 กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะใครที่ชื่นชอบรถ Honda City นะครับและอยากจะเป็นเจ้าของหรือว่าต้องการเอาไปใช้งานคันนี้นะครับราคาไม่ถึง 300,000 นะขอเริ่มต้นเพียงแค่ 4,000 บาทและรถทุกคันนะการันตีเลยนะรถบ้านแท้ 100% ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมและไฟไหม้แน่นอนอย่างคันนี้นะครับการันตีเลยด้านหน้าเนี่ยไม่เคยมีชนหนักแน่นอนครับดูด้านหน้าแล้วดูห้องเครื่องเรียบร้อยมาต่อกันที่ด้านข้างนะครับคุณผู้ชมด้านข้างล้อแม็กนะฮะเป็นขอบ 15 นิ้วซีรีส์ยางเขาเป็น 185/60 R15 นะครับแล้วก็ดอกยางเต็มสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้งานได้อีกนานๆเลยนะล้อแม็กนะครับเป็น 5 ก้านคู่ไม่มีรอยเบียดฟุตบาทนะครับอันนี้สภาพสวยใสอุปกรณ์เดิมนะครับล้อแม็กเดิมนะครับนอกจากนั้นนะครับกระจกเนี่ยติดฟิล์มเรียบร้อยรอบคันนะฮะแล้วก็หลังคาไม่มีรอยขี้นกไม่มีรอยบุบนะฮะด้านข้างนะครับก็สภาพสวยนะครับไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มนะฮะสีเดิมนะครับกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับมือจับประตูที่เป็นสีโครเมียมทั้ง 4 บานครับนะอันนี้สภาพสวยแบบนี้พร้อมใช้งานแบบนี้นะครับใครที่สนใจอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าอยากชมตัวรถนะฮะก็สามารถมาได้ที่ONE2AUTO นะเราเปิดทุกวันทำการตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาจนถึง 18 นาฬิกาเลยครับผมพาชมโครงสร้างกระดูกงูด้านข้างนะครับอันนี้ฝั่งคนนั่งด้านข้างนะครับอันนี้เม็ดอาร์ตนะครับเห็นไหม นะเรียงตัวสวยนะครับเม็ดอาร์ตสวยนะครับเรียกได้ว่าไม่มีร่องรอยของการตัดต่อเลยนะแล้วก็อันนี้เป็นสภาพแบบเดิมๆเลยนะอย่างนี้เขาเรียกว่าสภาพนางฟ้าครับคุณผู้ชมนะไม่เคยซ่อมสีด้านข้างแน่นอนอันนี้การันตีครับคุณผู้ชมเห็นด้วยกับผมไหมครับเวลาที่ Honda City เนี่ยมีการติดตั้งสเกิร์ตสปอยเลอร์รอบคันเนี่ยมันทำให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นดูไม่ล้นๆนะฮะอันนี้เป็นสิ่งที่ผมชอบนะในรถคันนี้คือเขาติดชุดแต่งมารอบคันให้เรียบร้อยเลยรวมถึงมีไฟเบรกดวงที่3แล้วก็ตรงนี้นะครับเซ็นเซอร์ถอยหลัง2จุดด้วยนะไฟท้ายไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวนะแล้วก็เป็นไฟท้ายแบบก้อนขนาดใหญ่คันนี้นะครับต้องเปิดด้วยกุญแจนะครับนี่เราเปิดเลยปึ๊บนะฮะพื้นที่เก็บสัมภาระนะฮะตอบโจทย์มากๆในเรื่องของความกว้างความใหญ่แล้วก็ใช้งานได้หลากหลายรูปแบบอเนกประสงค์ด้วยและด้านล่างนะครับมียางอะไหล่แล้วก็แม่แรงอุปกรณ์มาครบเลยนะฮะสภาพสวยอ่างนะครับที่เก็บยางอะไหล่สวยสีไม่มีเลอะเทอะนะครับเรียกได้ว่าไม่เคยมีการทำสีด้านหลังมาก่อนเลยคุณผู้ชมครับเรามาดูน็อตฝากระโปรงท้ายกันครับตรงนี้นะครับสีเดิมนะฝั่งซ้ายนะครับเห็นไหมรายละเอียดเนี่ยสวยๆเลยเม็ดอาร์ตก็มีนะครับตรงนี้ไม่เลอะเทอะนะฮะแล้วก็ไม่มีการงัดแงะหรือว่าขันน็อตตรงนี้เลยนะสีเดิมมาดูอีกฝั่งหนึ่งครับ เช่นเดียวกันครับเห็นไหม ตรงนี้ก็สีเดิมนะครับแล้วก็ไม่มีร่องรอยในการหมุนน็อตนะฮะอันนี้สภาพเดิมการันตีไม่มีชนด้านท้ายแน่นอนครับรถคันนี้นะครับมี book service ด้วยนะครับเช็คศูนย์ทุกระยะแล้วก็มีเล่มทะเบียนพร้อมโอนซึ่งคันนี้นะครับใครที่อยากจะซื้อเป็นเงินสดนะฮะก็สามารถซื้อได้เลยซื้อเงินสดไม่เสีย VAT 7% แน่นอนนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาเลยคันนี้นะครับสภาพคอนโซลครับสวยนะและสีภายในนะครับถ้าเป็นเบาะที่นั่งเนี่ยจะเป็นสีแบบสีเบจสีเทานะฮะอันนี้ก็คือเป็นเบาะหนังนะครับเดินด้ายตะเข็บสีเดียวกันนะแล้วก็ในส่วนของคอนโซลเนี่ยจะเป็น2สีนะครับ two-tone ก็คือสีเทาแล้วก็สีดำนะครับตรงนี้คอนโซลไม่มีรอยแตกหักแล้วก็ไม่มีรอยชำรุดหรือว่าไม่มีร่องรอยการใช้งานหนักนะไม่มีรอยแบบน้ำเยิ้มๆเลยนะอันนี้สภาพสวยจริงๆนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับวิทยุนะสามารถฟัง FM AM ได้เชื่อมต่อ USB port auxiliary ได้แล้วก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับนะใช้งานได้ค่อนข้างง่ายไม่ยุ่งยากนะครับตรงนี้ก็เปิดปิดจากสวิตช์ตรงนี้เลยนะฮะเมนูก็สามารถเรียกดูได้นะครับนอกจากนั้นนะครับแอร์ปรับอากาศนะฮะเราจะเห็นได้ว่าเป็นการปรับมือนะไม่มีการแตกหักหรือว่าชำรุดเลยนะอันนี้สามารถใช้งานได้ปกติเลยนะครับเกียร์อัตโนมัติ5 สปีดเน้นในเรื่องของอัตราการเร่งที่ดีแล้วก็นุ่มนวลประหยัดน้ำมันด้วยนะครับแล้วก็มีระบบ shift lock ด้วยสามารถจอดขวางและเข็นได้ด้วยนะสภาพสวยสมบูรณ์ครับอันนี้ไม่มีรอยแตกหักหรือว่าไม่มีรอยด่างนะพวงมาลัยเป็นแบบ3ก้านไม่มีรอยด่างไม่มีรอยชำรุดและก็มีมัลติฟังก์ชันบนพวงมาลัยด้วยนะคันนี้นะครับสภาพสวยแบบนี้นะครับใครต้องการที่จะเป็นเจ้าของนะสามารถขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร 0616745885 เลยครับตอนนี้นะครับผมนั่งอยู่ที่นั่งแถว2นะฮะเบาะเป็นเบาะสีเบจสีออกแนวครีมๆเทาๆนะครับตรงนี้เบาะก็ไม่มีร่องรอยการใช้งานหนักหรือว่าร่องรอยฉีกขาดนะสภาพสวยสมบูรณ์นั่งได้สบายๆเลยแล้วก็ค่อนข้างกว้างนะครับใน Honda City ตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานแบบหลากหลายรูปแบบนะฮะไม่ว่าจะในเมืองนอกเมืองใช้ได้หมดเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมกับ Honda City 1.5V ปี 2013 ครับสภาพเป็นยังไงบ้างครับ สิ่งที่ผมประทับใจนะครับก็คือสภาพของรถคันนี้นี่คือสวยจริงๆนะฮะสภาพนางฟ้าเลย การทำงานหรือว่าการใช้งานหรือว่าเครื่องยนต์เนี่ยเรามีการตรวจสอบเรียบร้อยแล้วอย่างดีเลยนะ จากกู Inspection หรือว่า One2Car นะตรวจถึง 344 จุด และก็มีใบรับรองด้วยนะครับ อย่างคันนี้นะครับตอนป้ายแดงนะครับเคยขายอยู่ประมาณ 650,000 บาทเลยนะแต่ONE2AUTO นะครับขายราคาพิเศษครับเพียงแค่ 239,000 บาทเท่านั้น ใครต้องการจัดไฟแนนซ์นะครับฟรีดาวน์จัดเต็มผ่อนเริ่มต้นที่ 8,000 บาทต่อเดือน หากคุณผู้ชมนะฮะสนใจรถคันนี้นะครับสามารถขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร 0616745885 หรือว่าช่องทางออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok YouTube เว็บไซต์ก็ www.one2auto.com ตรงนี้คลิกเข้ามาได้เลยนะครับ ข้อมูลเพียบเลยนะ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่คอยบริการข้อมูลตลอด 24 ชั่วโมงเลยครับ ซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรมต้องที่ONE2AUTO ของเราเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับ
ออโต้จัดให้ทุกคนไม่ต้องกังวลในจิตใจ รถสวยทุกคันส่งให้ได้ มาเองต้องบอกโอเค